สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันเปิดตัวอย่างเป็นทางการนุศราต้อมคำโคลัมบัสฟิวรี่ศึกแห่งสายเลือดมือเซตระดับโลกปิยนุชแป้นน้อยขุดโชว์เหนียวสหรัฐอเมริกาชนะสามต่อศูนย์เซตจ่าฝูงยาวๆทีมบีมพิชยาก๊กรัมชนะในรอบเพย์ออฟฟอร์มแบบนี้เหลือเพียงแค่ชูถ้วย
I'm back.
ไปเริ่มจากประเด็นแรกท่านผู้ชมครับโอ้โหเจเจนุศราต้อมคำสุดท้ายแล้วข่าวลือจากทางฝั่งของอิตาลีก็เกิดขึ้นจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากสโมสรโคลัมบัสฟิวรี่ครับเปิดตัวนุศราต้อมคำอย่างเป็นทางการนะฮะท่านผู้ชมสำหรับการลุยศึกในศึกของ พี วี เอฟ ในลีกสูงสุดของสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับงานนี้จับตากันให้ดีๆเพราะว่าแม่จะต้องเป็นศึกสายเลือดนะครับระหว่างนุศราต้อมคำครับกับพรพันธ์เกิดปราดที่จะต้องโคจรมาพบกันอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับงานนี้ พี วี เอฟ โอ้โหขยี้ใช้คำว่าขยี้เลยครับในระดับโลกนะครับดึงฐานแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเข้ามารับชมกันอย่างมากถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับที่สาวไทยของเรามือระดับพระกาฬครับไปอยู่ในลีกเดียวกันนะครับนี่ต้องใช้คำว่าระดับตำนานมาเจอกันระหว่างมือเซตนะครับที่เป็นปัจจุบันใช้คำว่ามือเซตปัจจุบันทั้งสองท่านนะครับที่ทั่วโลกนั้นจับตามองนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่ลีก พี วี เอฟ เองยอมทุ่มนะครับค่าตัวมากกว่า ยี่สิบ ล้านในการดึงตัวนุศราต้อมคำไปเล่นในศึกของ พี วี เอฟ นะครับในการดวลกันกับชมพู่นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยก็ต้องบอกว่าสุดจริงๆนะฮะท่านผู้ชมหลายครั้งนะครับที่สื่อของสหรัฐเองออกมาพูดถึงทีมว่าที่แชมป์อย่าง ออเรโด วอลคิรีที่ชนะเก้าเกมติดที่ผ่านมาต้องหาตัวหยุดนะครับมือเซตอย่างพรพันธ์แล้วไม่คิดว่าเขาจะเอาจริงแล้วครับเพราะว่าข่าวลือนี่มันพูดกันมาสักพักตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนากับข่าวคราวที่จะบอกว่าหาวิธีหยุดพรพันธ์ยังไงก็ต้องยอมรับว่าหาวิธีเจอแล้วนะครับท่านผู้ชมงานนี้มาวัดกันที่ตัวหัวเสาว่าจะคมมากน้อยเพียงใดแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการเจอกันระหว่างโคลัมบัส ฟิวรี่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางฝั่งของออร์แลนโดวอลคิรีครับทำผลงานได้ดีกว่านะฮะท่านผู้ชมครับเอาไปดูสื่อของทางสโมสรครับออกมาเปิดตัว นุศราต้อมคำกันหน่อยแล้วครับว่าเขาพูดถึงนุศราต้อมคำอย่างไรกันบ้างในการคัมแบ็กกลับมาที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้งเลยครับสื่อสหรัฐบอกว่าโคลัมบัสฟิวรี่มีความยินดีที่จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้เซ็นสัญญากับนุศราต้อมคำนักวอลเลย์บอลอาชีพที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบหก ปี ต้อมคำเองมาจากกรุงเทพมหานครประเทศไทย ซึ่งร่วมทีมสโมสรฟิวรี่ทันที และจะมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมได้ตลอดในช่วงฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ต้อมคำเองได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นมือเซตที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลก เธอเล่นในระดับมืออาชีพตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด โดยเล่นในสเปน สวิตเซอร์แลนด์ อาเซอร์ไบจาน ตุรกี ไทย ล่าสุดเธอเล่นกับทีมสโมสรซานดิเอโกโมโจในการแข่งขันวอลเลย์บอลในศึกของชิงแชมป์ประจำปีสหพันธ์วอลเลย์บอลอาชีพในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเธอก็รั้งอันดับ สาม ของลีก โดยผลงานแอสซิสต์ไป เก้าร้อยสามสิบสอง ครั้ง และแอสซิสต์โดยเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สิบจุดห้าเก้า ครั้งต่อเซต นอกจากนี้เธอยังรับลูกได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง และเสิร์ฟเอสไป แปด ครั้ง จากการเซต แปดสิบแปด ครั้ง ทำให้เธอได้รับรางวัลมือเซตแห่งปีของ พี วี เอฟ ในครั้งแรก ซึ่งล่าสุดครับโค้ชแองเจิลได้ออกมาพูดถึงนุศราต้อมคำครับ โค้ชจะให้สัมภาษณ์อย่างไรเอาไปรับชมกัน เรายินดีที่นุศราต้อมคำร่วมทีมกับเรา ความสามารถของเธอในการจัดการผู้ตีของเราอยู่ในตำแหน่งที่ดี จะทำให้เธอนั้นเป็นสมาชิกที่มีประสิทธิภาพในการสร้างเกมรุกของทีมเรา และช่วยปรับปรุงเป้าหมายในเกมรุกทั้งหมดของเราด้วยนะครับ โค้ชเองเจิลออกมาพูดแบบนี้ท่านผู้ชมครับแหม่สื่อของสหรัฐก็อธิบายแล้วครับ โอ้โห แม่ประวัติอันโดดเด่นของนุศราต้อมคำของเราท่านผู้ชมครับ จนปิดท้ายกับบทสัมภาษณ์ของนุศรานะ เธอบอกว่าเธอมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้เข้าร่วมสโมสรอันน่าทึ่งอย่างโคลัมบัส และแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มต้นกับสโมสรนะครับ นี่คือบทคำพูดของนุศราต้อมคำครับ หรือว่าเจเจของเราครับ โอ้โห สุดจริงๆนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเจเจเองเนี่ยนะครับ เข้าร่วมทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด นู่นนะ โอ้ สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับประเทศไทยของเรายาวนานมา ยี่สิบ ปีเต็มๆนะครับ โอ้โห ด้วยอายุอานามขนาดนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นที่ต้องการของลีกทั่วโลกนะครับ สำหรับนุศราต้อมคำ เหลือจะเชื่อจริงๆว่าเก่งสุดๆไปเลยละครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นอีกนักตบสาวคนหนึ่งที่เราภูมิใจมาโดยตลอด แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆในยุคปัจจุบันนะครับ นุศราต้อมคำจะดวลกันกับพรพันธ์เกิดปราดนะครับในศึกของ พี วี เอฟ ท่านผู้ชมครับ ซึ่งจะเข้าร่วมทีมเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าไม่ต้องรอนานครับจัดเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าสุดยอดนะฮะท่านผู้ชมครับกับข่าวนี้ เดี๋ยวตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ งานนี้แม่คอมเมนต์แตกครับยอดวิวพุ่งแน่นอนสำหรับ พี วี เอฟ แล้วครับท่านผู้ชม เรื่องราวต่อมาไปดูเรื่องราวของปิยนุชแป้นน้อยกันหน่อยแหละครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจบเกมลงไปนะครับสำหรับสโมสรแอตแลนตาครับ เจอกับฮุสตัน โอ้โห ชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ต้องใช้คำว่าเหนียวเรียกพี่แล้วครับสำหรับ ปิยนุชแป้นน้อยแล้วครับ นักขุดมือทองจากทีมชาติไทยของเราท่านผู้ชมครับ ช่วยให้ทีมนั้นเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของหัวตารางคะแนนแล้วครับ หลังจากที่น้องประวานครับติดท็อปนะครับในลีกของ แอล โอ วี บี ท่านผู้ชมครับถึงสามตำแหน่งก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมและล่าสุดก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและต่อเนื่องนะครับกับการพาทีมเอาชนะสามต่อศูนย์เซตนะครับเซตแรกยี่สิบห้าต่อสิบเก้าเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดและเซตที่สามขาดเลยครับยี่สิบห้าต่อสิบห้าท่านผู้ชมครับทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับขึ้นไปอยู่หัวตารางคะแนนเรียบร้อยและแน่นอนว่าลุ้นแชมป์แน่นอนในฤดูกาลนี้และเกมนี้เองได้แสดงให้เห็นถึงหลายๆจังหวะที่ทางสโมสรแอตแลนตาจะต้องพึ่งปิยนุชแป้นน้อยนะครับในเรื่องของจังหวะเกมรับการขุดนะครับและรวมถึงจังหวะการผ่านบอลต้องยอมรับจริงๆว่าโอ้โหปิยนุชทำได้ดีมากๆท่านผู้ชมครับทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นบอลง่ายขึ้นจังหวะรับบอลแรกของเธอเนี่ยถือว่า world class เลยทีเดียวนะครับสำหรับปิยนุชนะไม่พลาดแม้แต่จังหวะเดียวเหลือจะเชื่อเหมือนกันว่าการไปเล่นที่สหรัฐอเมริกาของสาวไทยในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันโดดเด่นมากอะนะครับเหมือนคลาสเนี่ยมันถูกยกไปในระดับโลกเนี่ยมันคือมันชัดอะเวลาไปเทียบกับนักตบสาวต่างประเทศนะครับที่บอกว่าตบหนักๆรูปร่างใหญ่ๆนะฮะสาวไทยของเราตัวเล็กๆนี่จะเอาอยู่หรือเปล่าโอ้โหเหนือเลยครับเหนือเลยนะครับจะมาหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นเลยครับสาวไทยของเรา เป็นผู้ที่ติดทองหลังพระนะครับนะอยู่เบื้องหลังของทีมเสมอสำหรับปิยนุชนะเพราะว่าเกมรับนี่สำคัญในชนิดกีฬาวอลเลย์บอลมากๆนะครับนะถ้าเกิดว่าทีมไหนเกมรับดีเนี่ยจะสังเกตว่านะครับทีมนั้นเนี่ยจะมีโอกาสชนะสูงมากนะครับไม่ใช่เพียงแค่จะมีตัวรุกตัวหัวเสาที่ดีแต่เกมรับต้องดีด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าแอตแลนตาตอบโจทย์นั้นมากในฤดูกาลนี้ในการเสริมปิยนุชแป้นน้อยเข้ามาท่านผู้ชมครับตอบโจทย์เลยแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากนะครับรวมถึงเพื่อนๆในทีมในแห่ ชื่นชอบปิยนุชมากนะครับรักมากเลยนะครับชนะทีไรก็แห่มากอดแห่มากอดอยู่เรื่อยท่านผู้ชมแน่นอนว่านี่คือสาวไทยอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตกีฬาวอลเลย์บอลนะครับในตำแหน่งของลิบอโลซึ่งปัจจุบันเราก็มีน้องกัญญารัตน์มีน้องนิชากรนะครับที่จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งนี้แต่ต้องยอมรับว่าชนิดกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมันเล่นกันไปยาวๆนะครับนะดูนุศราต้อมคำเห็นไหมโอ้โหอายุสามสิบกว่าสามสิบปลายๆนะฮะยังมีสโมสรในลีกสูงสุดจ้างและค่าตัวมหาศาลมากนะครับ ราคาค่าตัวหลักยี่สิบล้านนะฮะสำหรับนุศราต้อมคำไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับโอ้ให้กำลังใจ ปิยนุชแป้นน้อยกันต่อไปนะฮะท่านผู้ชมครับนัดหน้าเนี่ยแอตแลนตานะครับจะพบกับทางสโมสร ฮูสตันนะครับในวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนานะฮะท่านผู้ชมต่อจากนั้นก็พบกับทางสโมสรโอมาฮาในวันที่สี่เมษายนครับเรื่องราวต่อมาครับไปดูข่าวคราวของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมกันหน่อยนะครับสำหรับทีมสโมสรในลีกของเยอรมันนะครับเป็นลีกที่แฟนวอลเลย์บอลไทยจับตาและเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่แฟนบอลไทยเองติดตามนะครับสำหรับสโมสร แทมเบิร์กเชมเบอร์เลนนะครับของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ซึ่งตอนนี้อยู่อันดับหัวตารางคะแนนกำลังเล่นในรอบเพย์ออฟอยู่นะครับท่านผู้ชมในการลุ้นแชมป์ฟอร์มแบบนี้เหลือเพียงแค่ชูถ้วยแต่เพียงเท่านั้นแหละครับล่าสุดนี้นะครับสโมสรแทมเบิร์กเชมเบอร์เลนครับต้อนรับการมาเยือนของ Black Archen ชนะไป สามต่อศูนย์ เซตเช่นกันแหละครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เหนือกว่าผู้แข่งอีกแล้วนะครับซึ่งเจอกับแบ็กอาเชนในครั้งก่อนก็ชนะไป สามต่อศูนย์ เหมือนกันแต่ครั้งนี้สำคัญเพราะว่าเล่นในรอบเพย์ออฟนะฮะท่านผู้ชมครับในรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนที่จะเข้าไปชิงกันเนี่ยท่านผู้ชมซึ่งสาวไทยของเราอย่างน้องบีมพิมพ์ยากกรำนะครับไม่ได้ลงเป็นตัวหลักนะครับซึ่งวันนี้โค้ชฟลิกโคโรสกี้ครับได้ส่งตัวผู้เล่นลงมาเนี่ยมีโครนมีสตูมีโครเชอร์นะครับมีรัมบิงมีโฮซิกมีคลีนและมีดาเบสนะครับท่านผู้ชมหลายคนถามหาน้องบีมของเรานะครับต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการพักฟื้นตัวครับจากการบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะท่านผู้ชมครับถือว่าเกมนี้เองเนี่ยโค้ชก็ตั้งความหวังนะครับซึ่งโค้ชฟลิกครับออกมาสัมภาษณ์บอกว่าอาเจนได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขาในการเล่นเซตสุดท้ายแต่เราเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งเล่นได้อย่างมีสมาธิและมั่นใจแต่แล้วพวกเขาก็กล้าขึ้นเสิร์ฟได้อย่างดุดันและเกมรุกก็เล่นกันอย่างเต็มที่การแข่งขันแบบนี้สามารถเสมอกันได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับทีมที่สู้กันอย่างเต็มที่พลิกสถานการณ์กลับมาได้สุดท้ายเซตที่สามอาจจะเป็นเซตที่ดีที่สุดในการแข่งขันในระดับสูงนะครับ โค้ชก็ออกมาบอกกล่าวแบบนี้ท่านผู้ชมครับหลายคนถามหาน้องบีมของเราเนาะนะครับก็อยู่ในช่วงการพักฟื้นนะครับจากการบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะก็ในช่วงเพย์ออฟนี้คงจะได้เห็นนัดหน้าสำหรับน้องบีมพิมพ์ชากกรำนะฮะท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าการเล่นในรอบเพย์ออฟเนี่ยสำคัญมากนะครับนี่คือการกลุยทางไปเล่นในรอบสี่ทีมนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนที่จะไปชิงชนะเลิศซึ่งสโมสรแทมเบิร์กเชมเบอร์เลนถือว่าเป็นตัวเต็งในฤดูกาลนี้เลยครับในการคว้าแชมป์นะครับแน่นอนว่าสาวไทยของเราจะกลายเป็นสาวไทยคนที่สองไปเล่นในเยอรมันและจะเป็นคนแรกในการคว้าแชมป์กับทางสโมสรเยอรมันเลยครับ จับตากันต่อไปนะครับซึ่งน้องบีมพิมพ์ชาก๊กรัมย์ของเราจะ บินมาเก็บตัวกับเข้าแคมป์ทีมชาติของเราเนี่ยนะครับประมาณปลายเดือนเมษายนนะฮะท่านผู้ชมครับเอ้าสาวไทยของเรากำลังโดดเด่นโลดแล่นในลีกของต่างประเทศและกำลังโด่งดังกันท่านผู้ชมครับให้กำลังใจพวกเธอกันต่อไปสำหรับสามสาวสี่สาวตอนนี้นะฮะนุศราต้อมคำชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะครับปิยนุชแป้นน้อยและน้องบีมพิมพ์ชากกลำแล้วครับท่านผู้ชมที่เล่นอยู่ในทั้งอเมริกาและยุโรปแล้วครับเอ้านะฮะท่านผู้ชมสุดจริงๆสำหรับสาวไทยของเราครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ